ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปู ค่ะกลับมา หาแนวทางเนาะค่ะปูฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเนาะก็มาตามต่อแนวทางตามต่อ งวดนี้ล่ะค่ะปูว่างวดนี้ปูมีแนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แน่ พอดีๆตัวดีๆเด็ดๆนะคะปู
ไปเนาะไปแม่น้ำโขง
ค่ะ
ที่เดินทางไปคนหนักไปเอา ตัวดีละดอกไม้สวรรค์
ค่ะ
ไปกับไปกับว่าท่านฮอดดอก ว่าท่านฮอด มองที่จุดที่ไม้ที่ลงเนาะปูเพิ่นปูเถ่าเพิ่นหลดมาหา
ค่ะ
อยู่ทั้งรถเลย
ค่ะ
เพิ่นเขามาเพิ่นกับมาเขา เขาล่างปูนี่ละ เพิ่นกับมา เพิ่นกับบ่ลงรถที่ไปจุดที่หมายแล้วเพิ่นกับบ่เลยลงรถ
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นก็ให้ เจ้าหญิงผุนละอยู่แม่น้ำโขงผุนละมาเชิญลงก็เลยลงไป
ค่ะ
ที่ที่ว่างของเพิ่นเนาะว่างของ ปูเฒ่า นั่นแหละไปที่ว่างปูเฒ่า
ค่ะ
เพิ่นก็ดีใจร้ายไปเห็นลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
ไปเห็นลูกสาวเพิ่นเนาะเจ้าหญิง เนี่ยเพิ่นอยู่แม่น้ำโขงผุนละเพิ่นนำหามา หลายศาสตร์แล้วหลายเจนแล้วเพิ่นนำไปเพิ่นก็เลยไปเห็นมาแต่เห็นลูกสาวของเพิ่น
ค่ะ
บ้านเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
ทุกข์ยากหลายเนาะลูกสาวนี่
ค่ะ
ลำบากกากต่ำหลาย เกิดมาศาสตร์นี่ค่ะ โอ้เพิ่นเดียดตนเนาะ
ค่ะ
ว่า ห้องไห้ใส่กันหันละ
ค่ะ
กับลูกสาวของเพิ่น บ้านเพิ่นก็เลยปล่อยดอกไม้สวรรค์ให้มาทุกข์มายากแท้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยปล่อยดอกไม้สวรรค์ให้
กูคุณว่างมาก็ออกไปเขามา
ดอกไม้สวรรค์หันเพิ่นก็ ปล่อยมาสามตัวเนาะ
ค่ะ
ข่อยข่อยเฮ็ดหยังจะข้าวตอนบ่ายสิออกไปบ่ให้ฟัง
เพิ่นปล่อยมา
ตอนบ่ายยังสิออกไป
เจ็ด ห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เฮ็ดผ้ากวนอยู่นี่
ค่ะ
เลขสองตัวเนาะเพิ่นปล่อยมาสิบเจ็ดกับสิบแปด
สิบเจ็ดกับสิบแปด
เออเพิ่นก็ให้เท่านี้ล่ะแม่สวรรค์เพิ่นว่าลูกเพิ่นทุกข์ยากหลาย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้เอาไปซื้อเด้อว่าซั่นพอได้เฮ็ดได้สร้าง
ค่ะ
หาลังข้างน้ำปูน้ำยา
ค่ะ
เพิ่นว่าน่ะ ก็ เพิ่นก็ ดีใจหลายเนาะปูก็ได้ เพิ่นก็ คุยกันกับลูกเพิ่นก็ ลูกเพิ่นก็ห้องไห้ใส่พุ่นละ
ค่ะ
ลูกเพิ่นนะเจ้าหญิง มันก็มีความ บานเนี่ยกับปูก็เลย ออกเนาะปูเฒ่านะเพิ่นก็เลยออก
ค่ะ ค่ะ
ออกไปแล้วบานนะปูก็เลยเดินทางไป ไปที่หมวด ญาทับทิมไปเอางวดก่อนเนาะปูบ่ได้ไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปูบ่ได้ไปน้ำเพิ่นที่ไปที่ไปเอาอยู่ต้นไม้ใหญ่พุ่นละ เพิ่นก็ได้มา เจ็ดศูนย์เก้าเนาะงวดงวดที่แล้วมา
ค่ะอ๋อแม่น
เจ็ดศูนย์เก้า
ที่ยาทับทิมเขียนให้เนาะมื้อนั้นที่มาถ่ายถ้ำอยู่วัดเนาะปูเนาะอืมค่ะ
แมน แมน มาเนี่ยปูก็เลยไปไปน้ำงวดนี่ปูก็เลยไปน้ำ
ค่ะ
อ่ากา เพิ่นก็มาหายาทับทิมครับ เจ้าหญิงหันละ
ค่ะ
ปูกับบ่ได้เขาส่งดอก
ค่ะ
ปูนั่งเอา
ค่ะ
อ่าดอกไม้สวรรค์นะปูก็เลยนั่งเอา
คอยก็จะออกไปอยู่ของข้าแต่ว่าสิตอนบ่ายข่อยยังสิไปนะพวก
นั่งเอาแล้ว
ถ้าเฮ็ดอันนี้ให้มันได้จักหน่อยก่อน
ปูเห็นตัวเลขเนาะเพิ่นไหลมาเนาะ
ค่ะ
ไหลมาได้ไล่ไล่ไล่มาเพิ่นก็ไม่หยุด ไม่หยุดอยู่แล้วมีเลขอยู่หกตัว
ค่ะอื
ตัวเลขนะ
มค่ะ
มีอยู่หนึ่ง ศูนย์ แต่ว่ามันอยู่ห่างกันเด้
ค่ะ
เลขเลขภายในหกตัวนี่บ่บ่อยู่ติดกัน
อืม อ๋อบ่อยู่ติดกัน
แม่น
ค่ะ
หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้าเจ็ดเก้า นี่ละเลขเลขภายในหกตัวนี่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ทีกัน
อืม
อยู่ห่างๆกัน
อยู่ห่างๆกัน
แม่น
ค่ะ
ปูก็เลยว่าเลขภายในหกตัวนี่ ปูว่ามันสิมาสี่ตัว
อืม
ภายในหกตัว
ค่ะ
เลขภายในภายในหกตัวนี่บางเที่ยเพิ่นก็สิให้หกตัวก็บ่จักรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ เนาะเป็นไปได้เด้อปู
เออหกตัวเนาะ
ค่ะ
เนี่ย บางเนี่ยปูก็เริ่มมาจับเอา
ค่ะ
อ่า จับเอาเป็น ห้า เก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
แม่นปูมาจับใส่ เอ่อจับที่เลขหกตัวนี่ละออกไปใส่
ค่ะ ตัดออกเนาะปูเนาะ
แม่น บานนี้ก็ตัวหนึ่งหันเนาะเพิ่นก็มาให้อีก แต่ปูนี่ละจับออกที่ออกไปใส่นี่ กับมันก็มาเข้ากันกับเลขปูเถ่าให้
ค่ะ
นะที่ให้อยู่หม่องที่ไปที่แรก
อืมค่ะ
มาให้ตัวนี้ เจ็ดห้าเก้า
โอ้ ซึ่งมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน แต่มันซับหมองอยู่นะปูเนาะ
มันมันสับหม่องกันอยู่
อืม ค่ะ
เลขล่างก็มาให้เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดนั่นแหละแปดหนึ่ง
ค่ะ อืม ซึ่งมันเป็นเลขตัวเดียวกันกลับเอาเนาะปูเนาะ
เลขเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ อื
นี่ล่ะมันมันก็
ม
มันคือจังมาเข้ากันกับเลขปูเถ่าให้กับไปเอายุต้นใหม่
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งหันกะ ที่มันบ่บ่มาเนาะปูปูจับให้เนาะซุ่มซุ่มเลขตัวนี้ที่หนึ่งกับศูนย์เนาะมันมันบ่ไปเข้ากัน
ค่ะ ค่ะ
ปูก็เลย ดึง ดึงแปดมาเข้าหนึ่ง
อืม
นะ
ค่ะ
บานนี้ตัวตัวหนึ่งเนาะเอาเอาเพิ่มเข้าไป สามห้า
สามห้า
แม่นเพราะว่าเลขมันก็อยู่ภายใน
อ๋อมันมันมันอยู่ในหกประตูวินหกประตูนี่เนาะปูเนาะ
หกตัว แม่น
ค่ะ
อยู่ในหกประตู
เลขกับบ่หลายตัวดอกปูแต่ว่าเพียงแต่ว่าสับไปสับมาเลยเบิ่งคือหลายตัวเนาะ
แม่นให้ให้ให้ซับกันเอาเรียกภายในหกตัวหัน
ค่ะ
เพิ่นว่าเนาะ ปูเพิ่นว่ามันสิมาภายในสี่ตัว
อืม
เลขหกตัวหัน นี่ล่ะปูก็เลยนั่น กะมันกะบ่ทันแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้าย
ค่ะเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะปูเนาะ
เออมันมันสิมาปูสิจับให้ให้หน่อยโตกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ปูกะสิ จับให้หน่อยโต
แต่สำหรับเลขปูมือนี่อ่า ปูมักตัวไหนที่สุดค่ะ อยู่ในนี้
มักเลขสามตัวก็ให้ห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ ห้าเก้าเจ็ดเนาะ
นะ แมน เลขสามตัว
ค่ะ
แต่ว่าปูกับมักอยู่ดอกห้าเจ็ดเนาะถ้าปูกับบ่ได้ลงใส่ดอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็อยู่ในภายในหกตัวอยู่
มันอยู่ในนี่แล้วเนาะปูเนาะ
แมน
ปีนกลับไปกลับมาก็มีหาเจ็ดเจ็ดหาเนาะปูเนาะ
เออ แมน ปูมักเพราะว่าปูไปทำพิธีเนาะ ขี้เกียมเออปูที่เราให้ฟังเนาะ ก็ปูที่มากันเกียรหาเนาะ
ค่ะ
ปู
ขี้เกียม
ก็ว่าอยู่กันเว้าน้ำเพิ่นตีปูตั้งไปก็ได้ตัวปู
โอ้ยมันบ่นี่ดอกกาให้แม่ตะพิมพ์โอนเข้าแม่ตะพิมพ์
ไปเฮ็ดเวียกเนาะไปเฮ็ดงานอยู่
ค่ะ
เรื่อง
เออปูกับแบมืออยู่จังซี่
ค่ะ
เออขี้เกียมจะว่ามาแตาใสตกลงมามาใส่อ่องมือพอดี
อื ม โอ
ปูก็เลยกำเอา
้ ค่ะ
กำเอาแล้วบานนี้ก็เลยแบมือไปให้เจ้าภาพที่ที่ไปเฮ็ดเวียกให้
อ๋อค่ะ
เอาว่าซั่นนี่ ตัวดีว่าซั่นกับปล่อยออกไปยังที่เพิ่นก็บ่หนี
ค่ะ อื
ขี้เกียมตัวใหญ่เด้
ม ค่ะ
เนี่ยตัวทอห่วยพี่แล้วขาวจุนพูน
อืมค่ะ
นี่ละเพิ่นมาให้ปล่อยดอกไม้สวรรค์เอาให้พากันตีเอาเด้อว่าซั่น
ค่ะ
สิตีเป็นตัวใด
ค่ะ
อ่าบ้านก็ว่าจังซั่นแล้วว่าจังซั่นแล้วเพิ่นก็เลียนไปไปขึ้นหลังแม่นุ่ม
อื ม ค่ะ
อ่า นี่ละสิตีเอาตัวใดขี้เกียม
ค่ะ ขี้เกียจ
อ่า
มันก็สิบ่เข้าของปูบ่ค่ะนี่
อ่ากะกับมือนี่มัน
ขี้เกียจนี่ภาษาภาษาไทยก็เอิ้นจิ้งจกเนาะเนาะพ่อเนาะ
อ่าจิ้งจกอ่าจิ้งจก
ค่ะ
อ่ามือมือนี่ก็สิเป็นหาเนาะ
ค่ะ
อ่า กำนี่มันสิเป็นอีหยังมันสิเป็นศูนย์แต่นี่นะ
<laughs> กำสิบ่เก่าบ่พอ
อ่าอ่าแต่ว่าขี้เกียจนี่มันเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า แต่ว่ามือนี่ก็ตีเป็นหา
ค่ะ
อ่าแต่ว่ากำนี่มันสิเป็นศูนย์แต่เนี่ยเดี๋ยวนี้ปูปูก็มาคิดอยู่
<laughs>
มันสิเป็น ศูนย์หนึ่งเจ็ดไปแต่เนี่ย
ค่ะ
อ่ามันสิเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ไปแต่เนี่ยเดี๋ยวนี้
เอาเอาเอาใส่อีกจักตัวหนึ่งเนาะปูเนาะศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะปูเนาะ
อ่า งาน นี่ละก็มันนี่เพิ่นกับมาเตียว มือก็เป็นห้าขี้เกียจก็เป็นเจ็ดเพิ่นก็เลยตี เจ็ดห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปูก็มักอยู่เจ็ดห้า
ค่ะ
มันมันก็ ทำนายขี้เกียจแหละแต่ว่าเพิ่นตกลงมาแต่ใสมาเขาอ่องมือพอดี
ค่ะ
อืม ปูก็มีเท่านี้ละ
ค่ะสำหรับแนวทางของปูกับบ่หลายตัวดอกพี่น้อง
อ่า อ่า
เอฟ ซี ค่ะเขียนไปเขียนมามันเลยส่งเบิ่งหลายซื่อๆค่ะ
อ่าภายใน ภายในหกตัวหั่นละจับใส่กันเอา
ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องค่ะซึ่งปูเน้นให้ที่ห้าเก้าเจ็ดนะคะเนาะค่ะ ค่ะ
ปูกับนี่ละ
ค่ะ
พ่อได้เฮ็ดได้สร้าง
ค่ะ
ถ้ามันเขาหนาซอยเหลือกันที่หอละข้างนี่ละกำลังเป็นเสาซากลากอยู่
ค่ะ
มันได้
ค่ะ
ถ้าเขาสามตัวนี่ก็ติไข่อยู่ดอกเนาะ
ค่ะสาธุให้เขาเนาะปูเนาะจากสามตัวจังๆจังงวนเนาะค่ะ
อ่า เนี่ยมันก็เข้ามาหลายงวดอยู่เนาะสามตัวก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ เอาเบอร์โทรปูแปะลงใต้คลิปอีกดู
เออเอาเบอร์โทรใส่น้ำแน่
เบอร์โทรปูเบอร์ยังก่อนค่ะ
เยอะ
ศูนย์เก้าสามบอกปู
เออศูนย์
ครับใครครับข้าหนูก็จำบ่ได้
เขียนไว้อยู่ว่าที่นั่นนะครับ ศูนย์เก้าสามสี่เจ็ดเก้า
ศูนย์เก้าสามสี่เจ็ดเก้า
หนึ่งศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์แปดสอง เอาก็ชัดเจนเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อปูหลังทรงชัยหน่อยมือนี้เนาะเดี๋ยว
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางนะคะ ดีๆเด็ดๆจากปู่ชายน้อยเนาะค่ะเนาะร่างทรงปู่ชายน้อยเนาะค่ะ ก็แคปหน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้องเลขเหมือนจะหลายโตเด้อค่ะ แต่ เบิ่งคักๆนะคะเด้อพี่น้องเลขมันเป็นตัวเดียวกันนะคะ ที่แอดได้เขียนไว้มีทั้งหกตัวมีทั้งรางวัลที่หนึ่งนำค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ แต่ล่างปู่เพิ่นจะให้มาคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งหนึ่งแปดแค่ สองชุดแค่นั้นค่ะ แต่เลขข้างบนก็ตัวเดียวกันเจ็ดห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดก็กลับกันเป็นหกประตูไปได้เลยเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักหรือชอบนะคะก็ลองเอาไปจัดเบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่มักกับปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะก่อนการลงทุน เพราะว่าทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่เขามารับชมรับฟังแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามที่สำคัญนะคะเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดข่าวสารข้อมูลเด็ดๆจากทางช่อง ตัวดีตัวเด็ดสำนักใดดีสำนักใดเด็ดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้องเข้าไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ